สนับสนุนโดยมูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์ เสนอ โครงการเสริมการเรียนรู้ทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อสอบกลางภาคเทอมปลาย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง
ข้อห้ากำหนดให้ A กำหนดค่า A และ B ให้นะคะ ถามว่าข้อใดถูกต้องนะคะ ก็คือเราก็ต้องมาหาค่า A และค่า B ก่อนนะคะ ค่า A นะคะ ก็จะเท่ากับ ทำในวงเล็บนะคะ ในวงเล็บแรกค่า A ก็คือ สิบสี่ หารด้วยส่วนด้วย สี่สิบ นะคะ ในวงเล็บท้ายก็คือ ยี่สิบเก้า ส่วน ยี่สิบ นะคะ เพราะฉะนั้นในวงเล็บก็คือ สิบสี่ ส่วน สี่สิบ บวกด้วย ยี่สิบเก้า ส่วน ยี่สิบ นะคะ ก็จะได้เท่ากับ อันนี้ก็คือนำ นำสองไปหารนะคะ สอง เจ็ด สิบสี่ สอง ได้ ยี่สิบ นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือได้เท่ากับ สามสิบหก ส่วน ยี่สิบ เท่ากับ เก้า ส่วน ห้า นี่คือได้ค่า A นะคะ ส่วนค่า B นะคะ ค่า B เราก็ทำในวงเล็บก่อนนะคะ ในวงเล็บเราก็จะได้ว่า ยี่สิบสี่ ส่วน เก้า ลบด้วย สิบหก ส่วน สาม นะคะ หารด้วย ลบ สิบเอ็ด ส่วน สาม นะคะ เท่ากับ ลบ แปด ส่วน สาม คูณด้วย เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน สาม ส่วนลบ สิบเอ็ด เท่ากับ แปด ส่วน สิบเอ็ด ทีนี้เราก็มาดูจากโจทย์นะคะ ข้อหนึ่ง A ลบ B แทนค่าเข้าไปก็จะได้ เก้า ส่วน ห้า ลบ แปด ส่วน สิบเอ็ด นะคะ ก็จะได้เท่ากับ ห้าสิบห้า ตรงนี้นะคะ เก้า คูณกับ สิบเอ็ด ลบ แปด คูณด้วย ห้า ได้เท่ากับ เก้าสิบเก้า ลบ สี่สิบ หารด้วย ห้าสิบห้า เท่ากับ ห้าสิบเก้า ส่วน ห้าสิบห้า เท่ากับ หนึ่ง เศษ สี่ ส่วน ห้า นะคะ ซึ่งข้อ ข้อนี้โจทย์บอกว่า A ลบ B เท่ากับ สอง เศษ สี่ ส่วน ห้าสิบห้า เพราะนั้นข้อนี้ผิดนะคะ ข้อสอง สอง A บวก สี่สิบสี่ B นะคะ เท่ากับ ก็คือ สอง คูณด้วย เก้า ส่วน ห้า บวก สี่สิบสี่ คูณ B B ก็คือ แปด ส่วน สิบเอ็ด นะคะ อันนี้ เราก็ สิบเอ็ด หาร สี่สิบสี่ นะคะ ได้ สี่ เพราะนั้นก็คือจะได้เท่ากับ สิบแปด ส่วน ห้า บวกด้วย สามสิบสอง นะคะ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด หารด้วย ห้า นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ข้อสองถูก แต่ลองดูข้อสามนะคะ a บวก สาม ส่วน ห้า b นะคะ ก็จะได้เท่ากับ เก้า ส่วน ห้า บวก สาม ส่วน ห้า คูณ b ก็คือ แปด ส่วน สิบเอ็ด นะคะ ก็จะได้เท่ากับ เก้า ส่วน ห้า บวก ยี่สิบสี่ ส่วน ห้าสิบห้า นะคะ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ส่วน ห้าสิบห้า เท่ากับ สอง เศษ สิบสาม ส่วน ห้าสิบห้า ซึ่งข้อนี้ก็ผิดเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นที่ทำมานะคะ ข้อ ข้อหนึ่ง ผิด ข้อสองถูก ข้อสามผิดนะคะ เพราะฉะนั้นตอบข้อสอง นะคะ